สวยๆครับเนี่ย นี่ครับ ดอกขอมมะละยะเลยครับผม เดินมาเจออีกหน่อยหนึ่งครับ
สวัสดีครับ หลังจากไปกินข้าวมา ก็กลับมาเข้าป่าหาเห็ดโคนอีกรอบนึงครับ มาลองดูกัน
นี่ครับต่อจากเมื่อเช้าเลยครับเมื่อเช้าที่ว่า ออกไปกินข้าวครับกลับไปกินข้าวแล้วก็มานี่คือเดินมาต่อจากเมื่อเช้าเลยครับนี่แล้วก็เดินมาเจอหมู่หนึ่งแล้วครับนี่ เข้ามาปุ๊บเจอเลยเนี่ย ครับเดี๋ยว ใช้ไล่ถ่ายให้ดูครับ มี ไหนบ้างครับ ไป ดอกสวยๆครับนี่ครับ ดอกเหี่ยว นี่
มันขึ้นห่างหน่อย
แต่มันขึ้นห้างครับ ตรงนู้นไม่มีใช่ไหม
ถึงนั้นกันเอาไล่กลับไปนู่นกัน
พอได้เดินไปข้างหน้ายัง เดี๋ยวไล่
ไล่กลับ
กลับไปข้างหลังนะครับ นี่ครับ ถอนเอาเลย มันบาน นี่ เนี่ยมันอยากได้ดอกแบบนี้โอ้แต่หัวหลุดแมวนะ
หัวหลุด หัวหลุด
พอแล้ว นี่ จิ้มเถอะ เอาโคนมันไปต้มเค็ม เอาไปยำมา นี่แล้วนี่อีกจุกหนึ่ง
ตัด โคนตัดโคน
นี่ครับ ไป
โอ้ยหมด
มันขึ้นยาวไปด้วยเหรอ ไปครับเดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้าตรงนู้นนู่นครับดอกคอมอยู่ตรงนู้น ไปดูกัน
แถวเขาเปิดไปคิ้วหน่อย
นี่ครับ นี่ ดอกคอม มาดูดอกกัน ตัดเอางี้แหละ นี่ ไป
มันเปิดไว้ไหนเห็นไหมข้างหน้า
นู่นครับข้างหน้านู่นอีกครับโอ้ มันขึ้นแบบ ยาวครับยาวเป็นทางเลย นี่ ดอกสวยๆครับนี่ นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ ไปครับ มีข้างหน้าอีกเหรอ
แค่นี้
เขาบอกว่ามีข้างหน้าอีกครับลองดูครับ ว่ามันจะยาวไปถึงขนาดไหน เดินดูเลยแล้วครับ ไม่ตัดแล้วกัน <laughs> ทางไหนเอานี่ไง นี่บานครับ บานอะไรแข้ง โอ้เหยียบบ้างผมไม่รู้ อันนี้คอมจิ้มคอมก่อน นี่ครับ หมู่มันกว้างครับ เห็ดมันก็ขึ้นห่าง ครับ นี่
พยายามรักษาให้ดี
ได้บางอย่างในย่ามเยอะไหม
ไปถ่ายของขึ้น
อ๋อนี่ครับ นี่ครับ อันนี้พ่อเขาจิ้มไปแล้วครับ นี่ โอ้ดอกกำลังสวยๆเลยอ่ะอันเนี้ย นี่ครับ โอ้
เดี๋ยวเรามีดแทงมีด
ดอกสวยๆทางไหน
มีดไหน ฝั่งนี้
ข้างในมีอีกเหรอ
จะเอาดอกยังไง
ครับ ดูครับข้างใน ไหนอ่ะ
ข้างใน
ฮะ อยู่ข้างในเลยเหรอ ไหน
หาไม่เจอ นั่นไง
อ๋อนั่นไงครับ เปิดทางหน่อยมองไม่เห็น นะครับดอกเห็ด
นั่น นั่นน่ะ
ไหนอ๋อใบไม้บังครับอยู่ข้างหน้าก็มีครับคอมไปครับ จิ้มกันก่อน นี่ครับ นี่บานอยู่ข้างล่างนี่ครับ ดอกหนึ่ง ไปถอน โอ้ฝั่งนี้อีกดอกครับ มาดูดอกคอมดีกว่า นี่ ดอกคอมมาละยะเลยครับผม ผมขอเปิดทางหน่อย นี่ครับดอกสวย เดี๋ยวขอจิ้มก่อนแล้วกัน นี่ครับจิ้มเสร็จแล้ว มันมีฝั่งนู้นอีกดอกครับ นี่ พอได้ครับหมู่นี้ ไปครับหมู่ต่อไป เดินมาเจออีกหน่อยหนึ่งครับ มันบาน
แต่ดอกเล็กนะ
นี่มันบาน แต่
ที่แล้วไม่ได้ดอก
ไปขอจิ้มก่อน นี่ครับหมู่นี้ นี่แค่นี้ครับ 6-7 ดอก ไปครับไปหมู่ต่อไป ไปเลย เจออีกแล้ว นี่ เดินข้ามไปข้ามมาเมื่อกี้เดินอยู่ข้างบนตรงนู้นครับแล้วก็เดินไปนู่น ก็เดินบนลงมาจะไปหารถครับนี่ จิ้มก่อน โอ้ใบไม้บัง ดอก นี่ดอกสวยๆแต่ไม่เจอแบบกำลังโผล่เลย นี่ครับตรงนี้ไป กันเลย นี่ครับกำลังนั่งจิ้มอยู่ตรงนี้กำลังจะไปดูที่อื่นครับลงมาดูข้างล่างครับกำลังโม่ครับผม นี่ ดอกสวยๆนี่ครับ โอ้ โอ้ขอนั่งพักแป๊บนึง นี่ ดอกเห็ดอุ้ยอ๋อหลุด นี่ครับ นี่ กำลังสวยครับผม ไป จิ้มให้ดูแล้วกันน้อยๆอย่างนี้ นี่ครับ ไม่ต้องไปถึงปลวกหรอกครับ จิ้มแค่ตัดโคน ก็พอละ เอารากไว้ให้ปลวกมันกินมั่ง แล้วก็ไม่ต้องไประเบิดมันครับมันปีหน้าจะได้ขึ้นอีกครับนี่ นี่ครับประมาณนี้พอ ไป จิ้มไปเลย มาหลุดครับอันนั้น นี่ จิ้มแค่นี้พอครับ นี่ แล้วก็ดึงครับ แค่ตัดรากพอครับแค่นี้ครับแล้วก็ดึงเอา นี่ ดึง นี่ครับ ดึงนี่แค่นี้พอครับ นี่ดึงเอาเลย โอเคครับไปดูหมู่ต่อไปกันดีฟ่า ไป นี่ครับ ดูบุกคอนต้นนี้ครับโอ้โห ถอนให้ดูครับ นี่ครับ ความยาวครับโห นี่ครับ นี่แฉลงเล็กไปเลยครับนี่ ไปครับดูเห็ดต่อ นี่ครับสรุปผลงาน นี่ครับ
อยู่ข้างล่างนะ
เห็ดโคน ประมาณโลกว่าครับ2 โล แล้วก็มีเห็ด
2 โลได้นะช่าง
อะไรครับเนี่ย เรียกว่าเห็ดอะไรนะแม่
เห็ดไข่
เขียวๆนั่นมันเป็นขี้ตะไคร่หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ครับเห็ดอะไรนะครับเนี่ยเก็บมาให้
ไม่รู้ของใคร
กินได้
เห็นเขาบอกกินได้ครับก็เลยเก็บมา นี่ครับ
แต่ไม่รู้ใครจะกิน
โอเคครับไม่ไหวแล้วครับขอนอนก่อน
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวตอน เย็นๆก็ออกอีกรอบครับ
เห็ดไข่ไม่เอาแต่เห็ดไอ้นั่นน่ะเอาเห็ดไข่มันเหม็นฉันเคยกิน
โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ
แต่คนกินนะเขาหอมชอบ
ติดตามครับ ไป